แล้วแล้วใครเป็นคนสอนป้าล่ะคะ
แม่ไง เกิดมาตัวเท่านี้ก็ทำเป็นแล้วนะ
น้ำยาป่ามันเป็นน้ำยาพื้นบ้านที่ว่าปู่ย่าตายายพาทำกินมาแบบนี้แต่ก่อนไง แต่ว่าน้ำยาไก่น้ำยากะทินี่ทำขึ้นมาภายหลังตอนหลังๆมา
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง ชุมทางถนนจิราแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเมย์คะรู้ไหมคะว่าวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกัน
เอ๊ะไม่รู้สิคะ ไปที่ไหนกันนะ
แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าพวกเรากำลังจะไปที่ไหนกัน ถ้าอยากรู้งั้นก็ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามไปเลย ค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันที่
โนนสูงค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะพาทุกคนไปทำอะไร เรารอไปดูกันที่วันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดโนนสูงกันนะคะ และพวกเราก็จะมาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะไปทำอาหารนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้น รอติดตามกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาสอบถามชาวบ้านในชุมชนนี้ค่ะ ว่าชอบกินน้ำยาขนมจีนอะไรมากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ เออชุมชนนี้ชอบกินน้ำยาขนมจีนอะไรมากที่สุดคะ
ปกติก็จะกินน้ำยาป่าบ้างน้ำยากะทิไก่แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ
คนชอบไม่เหมือนกัน
แล้วส่วนตัวพ่อชอบกินน้ำยาอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็ชอบกินน้ำยาป่าเพราะมันเป็นน้ำยาพื้นบ้านที่ว่าปู่ย่าตายายพาทำกินมาแบบนี้แต่ก่อนไง แต่ว่าน้ำยาไก่น้ำยากะทินี่ทำขึ้นมาภายหลังตอนหลังๆมา
ค่ะแล้วที่นี่ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาขนมจีนไปกินกับน้ำยาเนี่ยเขาชุมชนที่นี่เขาเอาไปทำกินกับอะไรได้บ้างคะ
ถ้าไม่กินก็ขนมจีนก็เอามาคลุกกับข้าวสวย บางครั้งก็ไม่อยากกินเส้นก็เอาน้ำยาเนี่ยมาราดกับข้าวพอพอก็กินแกงพะเนง
แล้วแล้วที่นี่เขากินแบบเป็นยำขนมจีนหรืออะไร
กินกินจ้ะยำถ้ายำนะแบบเป็นบางคนเขาไม่กินปลาร้านะเขาก็ยำออกสไตล์ไทยนะเขาก็จะใส่ตัวนี้สงใส่ออกรสหวานหน่อยนึงแต่พวกยายเนี่ยมันโบราณจะต้องใส่น้ำปลาร้ามันยังแซ่บมันยังแซ่บมันยังนัว
แล้วแต่คนชอบ
เออ
ถามพอจะทราบไหมคะว่าประวัติความเป็นมาของน้ำยาขนมจีนในชุมชนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ทำกินกันมาแต่สมัยป้ายังเล็กๆอยู่ก็มีน้ำยากับคู่กับขนมจีนจ้ะ
แล้วแล้วใครเป็นคนสอนป้าเหรอคะ
แม่ไง เกิดมาตัวเท่านี้ก็ทำเป็นแล้วนะ
แล้วป้าทำมาแบบตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
อืมก็แต่ก่อนทำเขาจะตำเอานะก็จะแช่เขา หนึ่งคืนแล้วก็ไปมักเอาไว้อีกสามคืนแล้วก็เอาไปตำไปกองมามักไว้อีกหนึ่งคืนแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ต้มแล้วก็จะมายีทำเป็นเส้นโรยแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องมันก็คือไม่ยากมันก็อุปกรณ์มากใช่ไหมแต่ก่อนนี่ต้องตำกระเดื่องเคยเห็นไหมกระเดื่องรุ่นกระเดื่องที่ตำเข่าไง
ไออันเนี้ยค่ะ
เออไอ้ที่เขาตำตีนตำเอาน่ะ
แล้วส่วนใหญ่ขนมจีนเขาแบบว่าใช้ในเทศกาลอะไรบ้างเหรอ
งานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นี่จะใช่ส่วนมากก็จะใช้ขนมจีนมืดงานเรื่องอะไรก็ได้ใช่ไม่ได้แต่งานศพคือเขาไม่เอา
อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมจ้า
งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ
ตั้งไฟต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่ตะไคร้ ข่า กระชาย หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ปิดฝารอสุก แต่อย่าลืมเจาะถุงเครื่องแกงที่ใส่ด้วยนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าสองกระบวย ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อไปเลยนะ เพื่อความเข้มข้นบี้เนื้อปลาร้าไปเลยจ้า ระหว่างรอเครื่องแกงสุก ไปเตรียมเนื้อปลากันนะจ๊ะ โขลกเนื้อปลาแล้วนำไปพักไว้ จากนั้นก็มาตำเครื่องแกงกันเลยจ้า ใส่ตะไคร้ ข่า กระชาย ใบมะกรูด จากนั้นใส่กระเทียมและหอมแดง พริก ตำเครื่องแกงให้ละเอียด เมื่อเครื่องแกงได้ที่แล้ว นำไปคลุกกับเนื้อปลาเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ จากนั้นต้มน้ำปลาร้าทิ้งไว้ ใส่เครื่องแกงที่เตรียมไว้ลงไป ใส่ไปจุกๆเลยจ้า คนเครื่องแกงกับน้ำปลาร้าให้เข้ากัน จากนั้นมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่ลูกชิ้นปลาลงไป เมื่อลูกชิ้นปลาสุก ให้ใส่ต้นหอม ค่ะ ก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำยาป่าของเรา ตั้งไฟกลาง ต้มหัวกะทิให้แตกมัน จากนั้นใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า ผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้เข้ากันจนหอม จากนั้นค่อยๆเติมหางกะทิลงไป เติมลงไปแล้วผัดพริกแกงให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำกะทิ จากนั้นใส่กระชาย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดที่หั่นเตรียมไว้ลงไปในหม้อ แล้วคนให้เข้ากัน ตามด้วยเนื้อไก่บ้าน ผัดเครื่องแกงให้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลยนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ โอ๊ะ หม้อแห้ง อย่าลืมเติมหางกะทินะจ๊ะ จากนั้นใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันเลยจ้า เมื่อเข้ากันแล้ว ให้เติมหางกะทิลงไป เติมให้ท่วมเนื้อไก่เลยนะจ๊ะ สูตรนี้ใช้หางกะทิสองกิโลจ้า จากนั้นเพิ่มไฟแรงและปิดฝาหม้อ รอจนไก่สุก เมื่อไก่สุกแล้ว ให้เราใส่ตีนไก่และเครื่องในต้มสุกที่เราเตรียมไว้เลยจ้า ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ จากนั้นใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมด คนให้เข้ากันจ้า เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสสองช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลห้าช้อนโต๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วให้ใส่เลือดไก่ลงไปเลยจ้า ทิ้งไว้สักครู่แล้วจัดเสิร์ฟได้เลยจ้า น้ำยากะทิของเรา
ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้วิธีการทำขนมจีนกันแล้วนะคะ
เออนี่แหละ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับคุณป้าผันนะคะ ขอเชิญคุณป้าผันเลยค่ะ
ค่ะ ป้าผันคะ หนูอยากทราบว่าที่เนี่ยเนี่ยเขากินขนมจีนกับเครื่องเคียงอะไรเหรอคะ
ก็จะมีใบสะระแหน่ก็จะมีถั่วมีถั่วงอกแล้วก็มีกะหล่ำปีแล้วก็มีผักชีมีใบแมงลักจ้าแล้วก็จะมีอันนั้นด้วยก็ได้ไอ้ใบโหระพาก็จะอร่อยแล้วก็ผักกาดดอง
แล้ววันนี้คุณป้าผันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาสอนพวกหนูทำขนมจีนน้ำยาค่ะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากที่ได้สอนพวกหนูนี่ป้าก็ทำมาหลายปีแล้วไงแล้วไม่เคยมีใครมาให้สอน
ค่ะ คุณป้ามีอะไรอยากจะฝากบอกถึงลูกหลานๆของคุณป้าไหมคะ
อ๋อก็อยากให้สืบทอดขนมของโบราณของวัฒนธรรมของไทยให้คงที่ไปตลอดกาล
ยังไงวันนี้พวกหนูสองคนก็ต้องขอขอบคุณป้าผันมากๆเลยนะคะ
จ้า
ที่มาให้ความรู้วิธีการทำน้ำยาขนมจีนทั้งสองแบบนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ
จ้า
พวกเราก็ต้องขอตัวไปชิมน้ำยาฝีมือที่พวกเราทำโดยที่มีคุณป้าผันเป็นคนสอนก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ
จ้า
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าผันมากเลยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว